เพื่อผู้ชายทำได้ทุกอย่าง ผู้ชายอยากกินอาหารคลีน กูก็แบกถุงไปตลาด หิ้วมาคนเดียวเพื่อจัดให้ผู้ชาย ถึงก็โยนเสื้อโค้ททิ้งไป นี้เมนูแกงเห็ดสลอประสาท หั่นเห็ดชิ้นพอดีคำ แล้วก็หอมใหญ่อีดอกมีดไม่บาดเลย นั้นก็หั่นหอมใหญ่เป็นชิ้นพอคำ ตามด้วยพริกแดง พริกหวาน นี้แคปเอานะคะ เครื่องปรุงมันเยอะมากแม่ เรินคลังไอ้คือจิ้นหลกสะดือบุญเรีย ใส่ออลิฟออยล์ลงไปแล้วก็เอาเห็ดไปผัด ผัดให้มันพอสุกนะคะ นั้นหม้อน้ำซุปของเราก็ใส่ไก่ลงไปคั่วๆ นั้นพริกหวานหอมใหญ่ก็มา เทไป ได้ประมาณนี้ อุ้ย ละออไปเลยว่ะ ก็จะเป็นยาสีฟันนะคะ ไม่ใช่ มะเขือเทศ ก็คนอร์ผัก 1 ช้อนโต๊ะ พอเห็ดเริ่มสเวตแล้วก็เทใส่หม้อลงไป แล้วก็เทน้ำจะน้ำตามลงไปเลย จากนั้นนะคะ เครื่องปรุงอรุงตุงนังนะคะ ที่ให้แคปจอเมื่อกี้เทลงไปเลย ก็เกลือพริกไทย เมลพริกไทย น้ำมะเขือเทศสดค่ะ อันนี้ใช้สองอัน อุ้ยแม่เล็บหักเอ้ย ชื่อกระจอกกระจอกได้อะแม่เอ้ย เปิดได้แล้วก็ราดเทลงไปเลยค่ะ น้ำซุปของเรา อู้ ว่าไม่ได้เลย มันดูดีมาก นี่คลีนมากนะคะ กินเลย ไม่ยิ่งกินยิ่งผอมจะบอกให้ ตุพรวมือวิเกิดอย่างจะนาคลาจะยังรวย ฮอตฮอตกระเดากระเดา เออ วัวบ้านเตอแม่ ได้อยู่นะ คือไม่อ้วนเลย มันก็ได้อะแม่ ลองดูเด้อ กินหมดแล้วครับ จานรุงรังขี้เกียจล้างจานแม่ เรียบร้อยแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดกัน ต้องไปตดแข่งกับผัวอีก โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย พักผ่อน พักผ่อน